สวัสดีครับ วันนี้เรามีเลื่อยโซ่ยนต์ขนาด 11.5 บาร์มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 0.9 แรงม้านะครับ เทียบเท่า 3 แรงเลยสำหรับตัวนี้ จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของสตาร์ทง่าย แล้วก็ร้อนไม่ดับตัดได้ทุกท่าทุกองศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมในชุดกันว่ามีอะไรบ้าง บาร์ในชุดนี้เขาจะแถมมาให้ 2 อันนะครับ ประกอบไว้ที่ตัวเครื่อง 1 อัน แล้วก็สำรองตรงนี้อีก 1 อันนะครับ ตัวโซ่เนี่ยเขาจะให้มาถึง 3 เส้นเลย ประกอบอยู่ที่ตัวเครื่อง 1 เส้นเช่นเดิมนะครับ แล้วก็สำรองตรงนี้อีก 2 เส้นเลย คู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน แล้วก็ใบรับรองจะมีให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้รับประกัน 6 เดือนเต็มนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องขอใบอนุญาตเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีแว่นกันสะเก็ดตรงนี้มาให้ แล้วก็ชุดเครื่องมือสำหรับประกอบเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับ 1 ชุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็กระบอกผสมน้ำมัน สามารถผสมน้ำมันในกระบอกนี้แล้วก็เติม auto lube เติมเข้าเครื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู detail รอบๆตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้จะเป็นด้ามจับจะเป็นยางอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้ มีการ์ดป้องกันตัวโซ่เคลื่อนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับด้ามจับทุกอย่างมีครบ แล้วก็จะมีโช้คเป็นแยกน้ำมันนะครับ ตรงนี้ ดันน้ำมันได้เลย ตัวนี้สตาร์ทง่ายนะครับ เป็นของแบรนด์ WASABI แท้นะครับ แค่ชื่อก็เผ็ดขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันนะครับลองสตาร์ทกันเลย สตาร์ทง่ายมากๆนะครับ ทีเดียวติดเลย ตัวนี้เราจะตัดไม้หนาๆอย่างนี้ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะครับ ไม้หนามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ลองเทียบกับขนาดมือได้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้ ถือว่าหนามากๆนะครับ กับเลื่อยยนต์ WASABI ตัวนี้นะครับ ของแถมครบชุดเลย ตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อเนี่ย สามารถแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ